โอเคเขาอยู่หน้าประตูนะครับ เดี๋ยว
ออนออนดู มันตีกันอยู่เลือดมันลดครึ่งหลอดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวรอรัดช็อตเอา
โอเคค่ะ
รอรอรัดช็อตเอา
Genius ร้าน Ghost Shop บริการเติม Robux rate สี่จุดสี่ ถึง แปดจุดห้า รับกด game pass และผลปีศาจ map Blox Fruits และ King Legacy เนาะ กด Gems แบบ All Star และยังกด Gems ในแบบ Anime Mania อีกด้วย สำหรับใครที่สนใจจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ที่ใต้คลิปทุกคน ไปใช้บริการกันเยอะๆนะ ร้าน Zenitsu Store บริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass บริการกดผล rate แปด กด game pass และกดเพจ rate แปด map Blox Fruits กด game pass rate แปด และกดผล rate แปด map King Legacy และยังไม่พอยังมีในส่วนของการกดเพจ map All Star Tower Defense อีกด้วยสำหรับใครที่สนใจอยากติดต่อทางแฟนเพจ Zenitsu Store จะทำการทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะทุกคน ไปใช้บริการกันเยอะๆนะ
ยอก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้ไม่มีกับผม คนหล่อเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มี แฟนข้างๆครับใครเอ่ย
หรือ
เขาเทียบตกจริงเลยวัน วันนี้ไม่อยู่แบบอะไรอ่ะ
อ่าก็วันนี้นะ ก็มาอยู่ในส่วนของแบบที่มีชื่อว่า Stand PvP นั่นเองเนาะ แล้วซึ่งเกมนี้เนี่ยก็ <laughs> และซึ่งเกมนี้ก็เพิ่งจะอัปเดตด้วยใช่ไหมคะที่รัก
ใช่ครับผมแล้วก็ อ่าน้องคนหนึ่งที่มา request ให้เล่นแบบนี้ หลายคลิปอยู่นะไม่ต้องน้อยใจนะพี่เห็นเราพิมพ์ว่าน้อยใจมาแทนแล้วนะ
อ่า
พี่ เดี๋ยวพี่พูดถึงกล่าวถึงน้องให้ด้วยไอ้
เออตามนั้นนะ ก็
แล้วก็ แล้วก็แบบแม่งโอ้โหโคตรมืดเลย
อ่ะมืดตื้อๆเลยต้องมาอยู่ตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันจะสว่างที่สุดแล้วนะตอนนี้นะคะ ก็ เราจะมาทำการเล่นแบบนี้แล้วก็มาอธิบายระบบเกม เกมนี้แล้วกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเองเนาะที่รักเนาะ
อือฮึแต่เขาอยากเล่นตอนมันจะช้ามากกว่าอันนี้พูดตรง
อ่า
ตัดไหมไม่ไม่ต้องเนาะ
ตัดไหม หรือว่าจะให้เขาอธิบายเกมก่อนตอนกลางคืนนะ เพราะเขาเห็นอยู่ หรือว่ายังไงครับ
อ่าโอเคอธิบายต่อตรงนี้เลยก็ได้ครับมีอะไรบ้างอะไร
อ่ะ โอเคครับ อ่า ในส่วนของระบบเกมเดี๋ยวเราจะมาทำการบอกนะคะเนาะ
มีอะไรอัปเดตใหม่บ้างวันลองอ่านดูจริง
อ่า โอเค อัปเดตนะ ทุกคนก็นี่เลยทุกคนให้กดขึ้นมาที่อัปเดตแต่ก็จะบอกนะว่ามีอัปเดตอะไรบ้าง ก็จะมีระบบ Pay Command เข้ามานั่นเองเนาะ ซึ่งจะเป็นระบบที่ให้ตังกันนั่นเอง เรามีตังจำนวนเท่าไหร่ให้กดเครื่องหมายตกใจกับคำว่า Pay ใส่ชื่อแล้วก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปก็จะให้ตังได้นั่นเองนะทุกคน อ่า ต่อไปก็จะมีในส่วนของ New Cash Green Island นะ เหมือนจะให้ทำการเดินไปที่บ้านสีน้ำเงินประตูเนาะ เพื่อไป teleport เฮ้ยอ้วน บ้านหลังสีน้ำเงิน
ครับ
ไปที่ประตูแล้วก็ไป teleport เหมือนจะเป็นที่ใหม่หรือเปล่า อายะ
อืมต้องลองไปแล้วปะ
อายะต้องมาไปแล้วใช่ละอ่ะ ต่อไปก็จะเป็น
ครับ
Stainless Over Heaven เหรอ Obtained by the Old Heavenly Diary on Stainless อ๋อ ต่อไปก็จะเป็นซามูไรนะทุกคน Obtained once again but turn into Zenitsu นะทุกคน อ่ะ ซึ่งจะทำการรับได้ที่ร้านเกล่ากาเล่ช็อปเนาะด้วยราคาแค่สองแสนห้าหมื่นนั่นเองนะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น Nitro Platinum New Move นั่นเองเป็นการเคลื่อนที่ใหม่นั่นเองเนาะ อ่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ อ่ะ อัปเดตคร่าวๆนั่นเองนะคะที่รัก
ใช่ครับ
อือฮึ อ่ะ ต่อไปตรงแบงค์เนี่ยก็มันใส่ไอเทมได้ถึงเก้าช่องเลยนั่นเองนะตรงนี้ อ่ะ ก็ใส่ใส่ไปได้เลยทุกคน แล้วก็ต่อไปคือ setting เนาะ จะมีระบบเทรดนะ ซึ่งเกมนี้สามารถเทรดในส่วนของ stand ได้เช่นกัน เปิดปิดเทรดได้นะทุกคน Save Data Low Detail ปรับภาพกราฟิก อืม แล้วก็ปิดปุ่มปิดเสียง อ่ะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้เลย แล้วก็ในส่วนของตรงทางด้านล่างเนี่ยจะมีไอเทมอยู่ในการหกอย่าง มีอะไรบ้างครับที่รักฮะ
อืมไอเทมไหนครับ
ตรงข้างล่างเลยครับผม ที่ให้มาเข้าเกมแล้วได้เนี่ย
เข้าเกมมาได้หรอวันอ่านรถวันนี้
<laughs> อ่ะ
เฮ้ยดวงดีนะ
ไอ้ยะได้อะไรอ่ะ
ไม่บอก
อ๋อโอ้ไม่บอกโอ้ ดิชิไอชิไอชิ อ๋ออ่ะก็โอ้ย
อ๋อ
อ่ะก็ในส่วนของไอเทมที่เราจะบอกแล้วกันก็จะมีผลโลกาก้าฟูดนะ อันนี้ให้มาฟรี <laughs> แล้วก็ Stand Arrow นะทุกคน อันนี้ก็ได้มาเช่นกัน <laughs> Volcanic Rock นะ แล้วก็ในส่วนของอันนี้จะเป็น Dead Body ของไอ้เจ้า Imposter นั่นเอง ถ้าเราใส่ไปก็จะเป็นเอ่อมี Stand Imposter Remark
จริงเหรอครับ
นี่จริงค่ะที่รักอ๋อ <laughs> โถอ่ะ แล้วก็นี่ก็พิเศษหน่อยก็จะเป็น Dream Mask นะ ซึ่งถ้าใครรู้จักยูทูบเบอร์ต่างชาติเนี่ยก็น่าจะรู้จัก Dream เป็นอย่างดีเนาะ ว่านางเป็นยูทูบเบอร์ชาวยูทูบเบอร์
อื ม
Minecraft เอง <laughs> โถอ้วนอะ ต่อไปก็คือ Universal Dominus เองเนาะ เออ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเอง อ่ะ โอเค แล้วก็ที่ตัวเกมเนี่ยจะมีในส่วนของปุ่มสีฟ้าๆตรงนี้นะทุกคน มันคืออะไร มันคือที่ spawn ของนั่นเองเนาะ จะได้รู้ด้วยว่าไอเทมเนี่ยมันจะ spawn ตรงไหนบ้างก็ มันจะเป็นวงสีฟ้าๆเล็กๆตรงนี้เลยนั่นเองเนาะใช่ไหมคะ โอ้โหที่รักอะ <laughs> โถ อ่ะ ก็อันจะเป็นในส่วนของระบบเกมคร่าวๆนั่นเองนะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ เอ็น พี ซี อื่นๆอีกนะทุกคน ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถไปคุยกันได้ด้วยเนาะใช่ไหมคะ
อือฮึ
อ่า ใช่อะอย่างตัวนี้ก็จะเป็น Sale Market ซึ่งเอาไว้คุยนะว่าจะขายอะไรเนาะระหว่างโลกาก้าฟรุตแอโร่จะขายอะไรคือขายได้หมดเลยนะ แล้วเราจะได้ตังค์มาตามจำนวนนั่นเอง อ่ะ มีการขายชีส อ๋อ ชีสเอามาขายหรือเปล่าเนี่ยอ้วนเขาว่า เนี่ย
ไหนครับ
ชีส ราคาหมื่นห้าพันครับผม
ไหนดูสิ
ซันสามหมื่น อ๋อ เนี่ยมันสามารถขายขึ้นได้
ตายกันนะ เดี๋ยวแบบนี้ก็กดแต่ขายอีกธนูก็ได้นี่
ใช่ค่ะ แล้วก็รี แล้วก็กลับมาขาย แล้วก็รี แล้วก็ขาย
นะ
<laughs> นะ อ่ะ ขายชีส นี่ กดขาย อ่า แล้วก็กดตัว เอ็ม ขึ้นมา เรามีตังค์อยู่ประมาณนี้แล้วเนาะ อืม อันนี้กดตัว เอ็ม ขึ้นมาประมาณนี้ โอเค อ่า ในส่วนของตัวนี้ก็มีกากบาทก็ปิดไปเรียบร้อยนะคะ อ่ะ แล้วก็ไอเทมในเกมเนี่ยมีอื่นๆอีกเพียบเลยทุกคน เออ อย่างไอเจ้านี่ก็ เป็นของไอเทมเช่นเดียวกันเองนะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็น ที่เก็บ Stand นะทุกคน ที่มาคุยตรงนี้เนาะ จะเป็นการเก็บ Stand ซึ่งสามารถเก็บได้สามช่องนั่นเองนะทุกคน อืม <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปทำอะไรกันดีคะที่รักเราให้บรรยากาศมันเช้าอ่ะ ตอนนี้มันยังมืดอยู่เลย
อืม เขารู้แล้วว่าทำอะไรกันอยู่
ทำอะไรคะ
จับกันยันเช้า
<laughs> ตามตามตาม
อืม
อืม อืม โอ้ยนะ
เขียนว่าใครนะเขาเลยบอก
อะไรอ เออก็บอกอีกอย่างนะว่าแบบนี้ก็ อะไรมันก็เต็มไปหมดเลยนะทุกคนก็ <laughs> มันมันก็จะเห็นว่า เอ็น พี ซี มันมันมาตัวหมดเลยนะทุกคนอ่ะ แบบว่าเป็นประมาณ
อะไรนะลูกมันลงมาตัว
<laughs> เขาไม่รู้จะใช้ศัพท์ยังไงดีคือมันมั่วมั่วซั่วไปหมดอะแบบมีทั้งฉลามมีทั้งลุงตัวใหญ่ๆ
อ๋อ
เอ่อ เอ่อ เต็มไปหมดเลยนะทุกคนมีเบคอนด้วย เพียบ
ชอบใส่งาน ชอบแต่
<laughs> เออที่รัก ที่รักคะที่รักเป็นอะไรคะ <laughs>
จะถามเลยใครไม่รู้ตัวเอง
อ๋อ อืม อุ๊ยอุ๊ยเจ็บจัง <laughs> ที่รักเดี๋ยว
สูบแมน
<laughs> ซุปเปอร์แมนถ่ายลงบนดินเหรอที่รักฮะ
อันนี้เออมันขึ้นบนฟ้าได้ดีวะ
อุ๊ย
กูก็ถ่ายเรื่องนั้น
โอ๊ยอะไรกันคะเนี่ย ฮะ อะ
โคยวะ ซุปเปอร์แมนไป
ซุปเปอร์แมน
เดี๋ยวตีเขาดิเขาถึกไหม ตีเขาเลยไหม
ขอรับทีสิ อ่า
โอ้โหไม่ถึกนี่สักนิดหนึ่ง
สักตีหนึ่ง นะ
ไม่มีความถึกในใจฉัน
เป็นความสุขดีใจฉัน
ความลังเล
อืมถ่ายลงดินอีกแล้วอุ้ยบินไปเลย
สูบแมนชยามันบินขึ้นมาได้กูก็เพิ่งรู้ใช้จริงจังนะ
แล้วที่รักไปไหนแล้วอ่ะหาไม่เจอแล้ว
บินขึ้นฟ้าไม่รู้ ทำอะไรอยู่ทุกคน
โอเคครับ ทาดา อายะ จะนะ อายะ อายะอายะอายะ
เธอเนี่ย ก็เป็นลุงได้นะ
<laughs>
ลุงตู่
โอ้โห
เออ ลุงตู่โอ้ผมไม่เป็นแล้วผมตายดีกว่า
เออ ลุงตู่อย่างนั้นเหรอ
ไปตอนที่นี้ คุยวะ
เดี๋ยวนะ This is
ไม่ครับ
โอ๊ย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 เจ็บ อันนี้ก็จะเป็นชาแพลตินัมที่มีดาบไม้ค่ะแล้วก็ มีหูฟัง
เอาไปรีวิวเถอะ
อุ้ยอุ้ยขอบคุณค่ะ อันนี้ก็ทำการอ่าเทรดกาแฟแล้วคนก็นี่ ถ้าเราไม่ได้อัญเชิญมาก็จะมีหูฟังสุด limited edition กับ ดาบไม้คราฟด้วยนะคะ ถ้าเรียกมาก็จะเป็นอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู skill ของมันคร่าวๆก่อนละกัน E R T อ่ะ T ทำอะไรเนี่ย มันจะเชิญอัญเชิญแท่งไฟเหรอ อ๋อ ไม่น่าใช่นะ F ก็ไม่มี อ่ะ
ชาติหนึ่งอีกคนตี
<laughs> อ่ะ แล้วก็ลืมบอกไปนะสำหรับเกมนี้มีบอสด้วยนะ มีบอสด้วย
ว้า วจริงเหรอคะ
ใช่ค่ะที่รักคะคือตอนแรกอะเขาลืมแต่ที่รักเห็นตรงลำโพงไหม
ก็คือ อ้วน อ้วนจะไม่พูดเลยใช่ไหมอ้วนจะไม่พูดเลยใช่ไหมถ้าไม่เห็นมัน
<laughs> เขาจะไม่พูดเลยถ้าเขาไม่เห็นมันอยู่ตรงลำโพงอะ
ใช่ไหม ไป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 ตีมัน
อ่ะโอเคครับ
เดี๋ยวโชว์พลังของอีใหญ่เมเตสิ
โอ้โหชื่อ โอ้อย่างเบาเลยครับที่รัก อืม
เดี๋ยวไป
ดีอย่างเบาเลยฮะ เจอคำว่าพุบตรงเนี้ยว่า
อ้วนอ้วนมาแล้วเข้ามาแล้วอ้วนมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเก็บของแล้ว
โอเคอะครับ โอเคอ่ะฮะ <laughs> ไปเถอะ
ไปไหน
แล้วก็จะมาช่วยเขาซะอีก แล้วก็จะมาช่วยเขาซะอีกว้าว ว้าวช่วยเขา ที่รักครับเลย
แล้วนะ
เลยเลยเลย
ไฟ ไฟกู
เลย
แซ่บก็มีไม่กด
เอ้ย <laughs>
ได้ก็ได้แต่ว่าแค่เป็น อะไรอย่างไม่รู้สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบคลิปเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจบคลิปนะ <laughs> อ่า เหมือน Stand ตัวนั้นจะหายไปแล้วแฮะ เอ้ยไม่ใช่ Stand ตัวนั้นสิ บอสตัวนั้นจะหายไปแล้วแฮะ ทุกคน
หาไปเชียเลย
อยู่ไหนอ่ะ โอ้ย
นั่นไง
<laughs>
นั่นเรียกหาใช่ไหม
เพิ่งเห็น <laughs> ขอโทษค่ะเพิ่งเห็นนะทุกคนไอ้ยะ
ว่าวันนี้วันนี้มีใครอยากบอก
เรียบร้อยค่ะ โอ้โห ได้ชีมาตั้งสามก้อนไอ้อ้วน skill อะไรเอ่ยเป็นยังไงอ่ะคือตัวอะไร
โอ้โหกล้าถามฉันเลยงั้น
This is
ไอ้คน ลุงตู่อย่างแหละลุงตู่ลุงตู่
โอ้โห
ไม่รู้จักลุงใช่ไหมลุงอยู่มานานแล้วเนี่ย
เมื่อไรลุงจะออกครับ
ไม่รู้ครับเมื่อไหร่ลุงจะออกมานะครับ
อยากให้ลุงออก อยากให้ลุงออกไปจากนี่ซะ ออกไปจากประเทศไทย
น่าจะออกแน่อยู่นะครับเพราะลุงเนี่ย มันชอบกระพู นี่คือไม่ได้เล่นใช่ไหม
อ่าไหนดูซิ
วัน
ครับ
วัน
ครับครับผม
วัน
ครับ ครับผม
ไอ้วัน
ครับ
เป็นอ่าง
ฮะ อึ่งอึ่งอ่าง อ่ะลืมบอกไปทุกคนตรงนี้ก็มี เอ็น พี ซี ที่สามารถกดแล้วก็ซื้อสินค้าได้นั่นเองก็คือชิกะนั่นเองนะขึ้นมา ก็จะมีขายตามนี้เลยเนาะ Water หนึ่งหมื่น Pushy Dis เนาะสองหมื่นห้า Jotaro Hat ห้าหมื่นแล้วก็ Rainbow Arrow หนึ่งแสนห้าหมื่นนะ อืม ประมาณนี้เลยทุกคน
ว้าว
<laughs> อ่าตอนนี้ก็จะเป็นคฤหาสน์ทุกคนคฤหาสน์ของโจนาธานเองนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีการเคลียร์ inventory ด้วย อ่า ให้กดที่เจ้าตรงนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกัน ซึ่งในนี้ก็จะมี เอ่อ ดีโอสองตัวเลยเหรอ <laughs> ที่รักคิดยังไงกับการที่มีดีโอสองตัวอยู่ <laughs> โอ้โห
นั่นสิ
<laughs> ต้องรู้สึกยังไงดี
โอ้ล่าว้าว้า
โอ้โห
ว้า
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ว้า
โอ้
เอามันออนออนถึกออนถึกโตออนถึกเอามันเลย
อืม เออถึกมากเลยครับผม เออ ต้องตายแล้ว ต้องตายแล้ว
ว้า
หมายถึงเขาว่าตายค่ะ
ว้า
หมายถึงเขาว่าตาย
ว้า ว้า
โหที่รัก มีเอออ่ะ นะไม่ได้ที่รัก
ใช่แล้วครับไม่ต้องมานะ
<laughs> ค่ะ ทำไมหรอ
อ่าไม่ไม่ก็อยู่อยู่แค่หน้าบ้านก็ได้
อ่า
ออนได้มาตรงหน้าหน้าประตู เดี๋ยวว่าจะเข้าใจครับ
โอเคครับผมกำลังเดินไปตรงหน้าประตูนะคะ ก็แป๊บนึงนะคะ อ่ะ โอเคเขาอยู่หน้าประตูแล้วครับ เดี๋ยว
ออนออนดู มันตีกันอยู่เรื่องมันลดครึ่งหลอดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวรอรับช็อตเอา
โอเคค่ะ
เรารอรับช็อตเอา
Genius ดี โอ กับ ดี โอ ตีกันเองเอาหยุดเวลาใส่กัน
อ่ะอ่ะเอาไป เราตีเลยโอ้พี่อย่ารออย่ารอเขาตีเลย
เครียดกับบอสหนึ่งเคมจังเลย
เดินหาเขา
โอเคครับ อืมเดี๋ยว ไปอ้อมๆก่อน
อย่ามีฮานาเต
เดี๋ยวมันจะ
มีฮานา
มุ่งเป้าหมายมาที่เราแทนนะก็ <laughs> ดูตรงนี้แล้วกัน ก็คือ
จังหวะนี้โอ้โหไฟแดงกับไฟขาวนะครับโอ้โห
<laughs>
ต่อยกันนวลทุกคนนวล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 โอ้โหโอ้โหเลือดหน้าเยอะกันทั้งคู่นะครับก็เลยแบบต่อยหน้ากันโอ้โห
แล้วคือ หมุนเป็น spinner เลยว่า
โอ้โหโอ้โหถ้าไปตีไปฟาร์มกันนะเราน่าจะตีนานนะแต่อันนี้ก็สบายดี
ใช่ค่ะรู้สึกสบายมาก
การฟาร์มแบบ
เป็นการฟาร์มที่ genius ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่า
ส่งแตนลอยยังได้
<laughs> ไม่ใช่ที่เราส่งแต่เขาก็ส่งแต่รอพวกปันตีเสร็จก่อนละกันนะทุกคนก็ ไปมาตีไปกันไปมาส่งสแตนรอเนี่ย
โอเคโหแล้วอ้วนไปรีตอนนั้น
อ่ะ จังหวะนี้ก็มันก็ขึ้นหัวกันเองแล้วนะคะก็ อ่า
ใช่
ที่หน้ามันขึ้นหัวกันเองแล้วอะ
ใช่กันหอมันมันก็เลยไม่ตีอะไร
ใช่ อืม
ทำไงดี
ถ้าเขาไปตีมันมันจะเป็นยังไงให้มันตีกันเองอีกรอบนึง
น่าจะ
อ๋อเขาได้โอ้งั้นเดี๋ยวเขาไปตีมันนะ
อืม
โอเคครับคุณนะ หรือไม่เขาก็ผลักผัก อ่ะ อ่ะ
ผักผักแล้วก็ตาย
อ่ะผลักให้มันลงมาลงมาลงมา
ผักไม่เอาแล้วทุกคนอย่าลืมไปกินกันนะ
ครับผม ลงมาสิดีโอตัวข้างบนลงมา ลงมาอ่าเรียบร้อยอาตีกันเองต่อแล้วนะคะก็ ปล่อยมันต่อไปนะคะ
ยกที่สองครับพี่หก
อ้าวยกที่สอง
เมื่อกี้พักครึ่งแรกไง
อ๋อพักข้างล่างเอง ตอนนี้เลือดมันใกล้จะตายแล้วนะคะตัวนั้นใกล้จะอันนี้อ๋อ
เออ
เดี๋ยวนะดีโอตัวที่สาม
ครับ
เอ่อ
ต้องรู้สึกไงกับเดียวตัวที่สาม
นั่นน่ะสิที่แล้วแล้วดีโอสองตัวนั้นมันไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่ อ๋อมันรีไหม แล้วมันตีกันเองอยู่
อ๋อ <laughs>
อ่าตีกันเองไหม
นั่นคือดีโอตัวที่มาอยู่ตรงอยู่ตัวนึงตกไป โดน ใต้พื้นแล้วใช่ไหมครับโอ้โห
เขาว่าถ้า เรามายุ่งกับเดียวว่าชาตินี้คงไม่ได้ ไปไหนกัน
นั่นน่ะสิใช่ไหม
เดี๋ยวเราก็ไปนะมันตีมือตัวนี้
ใช่ก็แค่มารีวิวแล้วก็มารีวิวระบบคร่าวๆนะโอ้ที่รักค่ะเข้ามาหา เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวก็ทำอะไรไม่จริง อ้าว อ่ะเดี๋ยวอยู่บนหัวเราอีก
เออเดียวสามตัว
เดี๋ยวเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่
เดียวสามตัว
เขาไม่ <laughs> เก็บกัน
ไปดีกว่าเดี๋ยวสามสองไปดีกว่า
ไม่ ไม่ใช่ข้างใน
โอ้เขาจะไม่เป็นเขา จะไม่เป็นเขา
ค่ะ แคนว่างค่ะ
ใครแบบ ใครตายวะ สี่ภาคแปดแล้วภาคเจ็ดกูไปไหนเจ็ดกูละภาคเจ็ดกูไปไหน ภาคแปดกูละ เจ็ดเจ็ดกู yes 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 ทำไมแม่งข้ามภาควะวะ
นั่นน่ะสิมันภาคเจ็ดไม่มีเลยมีแต่ภาคแปดหมา
ปล่อยภาคสิบมาไม่ก็เอาตัวแฟนภาคสิบมาแม่งไม่เอาภาคเจ็ดกูมา
อ๋อ
แต่ชิด
อิชิโอ
พระเอกคนอื่นยังไม่โดน ไม่โดนมือเลยเนี่ยเจซี่เดมอนเนี่ยขนาดตัวมันกากแม่งก็ยังเอามา แบบไม่มีใครเล่นแม่งก็ยังทำโมเดลมันมา โกลเด้นเชสเตอร์ตัวมันเก่งแม่งก็ยังมีคนทำโมเดลมันมา เลเครื่องก็ยังมี
ค่ะ
โจทาโร่ก็มีภาคสี่โจเซฟก็ยังมีเลยโจนาธานก็ยังมีเลยบางแบบ
ค่ะ
โอ้โหแล้วพระเอกภาคแปดแม่งก็ยังมีเกือบทุกแบบอะไอไอตัวเชียเนี่ย ภาคเจ็ดกูล่ะภาคเจ็ดกูล่ะ เชียดออน
อ๋อ
บางนาเนี่ย
อ๋อ อ่ะ ให้เขาไปเคลียร์เลยไหมฮะ
ครับผมเดี๋ยวศัตรูนี่เขาตัวลาไปก่อนเลยครับผม
อืมใช่ครับไม่ใช่
อะไรเนี่ย
โอเคครับผม เอ้ยเดี๋ยวเทียจะเป็นคนพูดแทนเขาอือฮึ
ไม่เป็นไรครับพี่เถอะพี่เถอะก่อนที่เขาจะ
โอเคครับอ่าก็ ขอจบ อ่ะทีละหาก่อน
ก่อนที่เขาจะนอนง่วงนอนตาย
โอ้ยว่างแล้วหรอโอ้ย อ่ะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็อยากจะเล่นแบบนี้ก็ทำการทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองนะและที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะอุ๊ยที่รักแม่ที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนั่นเองนะทุกคนอันนี้จะเป็นการรีวิว map คร่าวๆนั่นเองนะคะอุ๊ยที่รักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวอุ๊ยแล้วเขาก็ลอยอ้วนโอ้โหอุ๊ยไม่โดนอ่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บจังอุ๊ย อ่ะอุ๊ย อันนี้คือมองไม่เห็นเลยนะคะน่าจะโดน skill ของไอ้เจ้าไอ้นั่นอ่ะ อ่าโอเคก็ไปทำการทิ้งลิงก์ช่องแฟนไว้ที่ใต้คลิปด้วยก็อย่าลืมไปกดติดตามให้ด้วยนะใช่ไหมคะที่รัก โอ้โห <laughs> ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชม คิดว่าเขาอัดปิดคลิปยังนะ อุ๊ย
ขามุ้ย
<laughs>